สวัสดีค่ะ สายน้ำชาแนลนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆ พาหลานสาวมา ดูปลามาเลี้ยงปลาค่ะ ที่อ่างน้ำนิวซีแลนด์นะคะ
องน้ำตะถือ
วันนี้อาจจะได้เห็นแต่ปลา นะคะ ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากแล้วตัวใหญ่ด้วยนะคะ ปลาตัวใหญ่มากค่ะ
เว้ย ปลาตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
เป็นแม่กับ ลูกกับพ่อมัน
โอ้แม่ปลาพ่อปลากับลูกปลาใช่ไหมคะ
ได้
น้ำหนึ่งมีความสุขไหมคะ
มีความสุขที่
ได้ให้อาหารใคร
อาหารปลา
ให้อาหารปลาน้องเลี้ยงอาหารปลา
เดี๋ยวมือน้ำตาลหกแล้ว
น้องรักปลาไหม
เฮ้ยมันกระเด็นใส่น้ำหนึ่ง เปียกตัวหมดเลยนี่
โอ้เปียกหมด
เดี๋ยวมันจะหลุดมือน้ำหกแล้ว
เปียกหมดเลยใช่ไหมอากูขอ
ขอเหรอ
นิดนึง
ขอนิดนึงเหรอ
ค่ะ
อ่ะโยนไปเลย
ที่ขอยาแก้วัด แต่อย่าลืมมานี่เทก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปขอใหม่สิองค์ขึ้นไปขอใหม่
ที่ข้างไป
ยาแก้หวัดไม่มีแล้วน่ะ
องขอหน่อย องขอหน่อย
ปลาเยอะมาก
องจะเอาเยอะทำไมเนีี่ย
<coughs> ปลาตะเพียนก็ม
ก็เอาเยอะดิเอาเยอะดิ เร็วๆเทใส่นั่นดูนี่ นี่อยู่นี่มันก็
ปลายี่สกปลานวลจันทร์
ตาบ้า เฮ้
โอ้
เทลงไปข้างล่างนี่ไม่ต้องเทแถวนี้นี่
ตรงนี้ ปลาตะเพียนพอละพอละ
นั่น โอ้ นี่เทนี่นี่ เห็นไหม
องขอลองได้
เอา กำนี้ไว้กำนี้ไว้เ
อง
มา
ทลงไป
หยิบใส่แล้วหยิบใส่เอาเทอย่างนั้นเทมันข้างฝั่งมันมากินไม่ถึงเพราะ
นี่
กินไม่ถึงมันเนื้อกินหมดนะนั่นเห็นไหม
มี ผักตบไง
มันก็กินอยู่นั่นไง
ว้าว
โยนอย่างนั้นโยนไกลๆอย่างเงี้ย
โอ้โอ้
โยนไปเร็วโยน
ไปเอาอันนี้จริงฟางเนี่ย
เร็วโยนเร็วโยน
โอ้ ถ่ายรูปกับกูที่ สอง
ช่วงนี้อากาศปิดนะคะ
จะเทหมดแล้วเนี่ย
มีแต่หมอกควัน จะมองดอยภูคาไม่เห็น
เทหมดแล้วนะ เทหมด
เห็นมัวมัวนะคะ นี่คืออ่างน้ำนิวซีแลนด์ รัฐบาลของ
ว้าว
นิวซีแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์มาสร้างให้ เมื่อสมัย
อย่าไม่ไปนู่นนะไม่ไปนะ
ที่ ชาวบ้านอพยพลงมานะคะ
สร้างปี 2511
มันจะไปเอา
พ. ศ. 2511 สมัยที่ ชาวบ้านย้ายลงมาจากบนดอยนะคะ อุ้ยโตมาก
มันจะเอาอีกที่
ตัวใหญ่มากเลยน้ำหนึ่งดูสิ
มันจะเอาอีกที่ก่อน
ตัวประมาณ 5-6 โลนะเนี่ย
มีละหมดไป20 บาทแล้วนะให้ปลากิน ไม่มีตังค์
โอ้ก็หยิบไปสิ
ไม่มีตังค์
5-6 โล ตัวใหญ่ๆนั้น 5-6 โลเลย
ตัวที่หนึ่ง
ไม่มีไม้มาเขี่ย ถ้าไม้เขี่ยปักตบ ผักตบ
กินไปแล้ว
ออกมันก็ อาหารก็ออกมาละ เดี๋ยวมันก็มาคงมากินน่ะ
บ้าเนี่ยมันต้องเอาเหล็มมาตั้งบาเนี่ยบ้าเนี่ยคนหมู่เจ็ดบาหลอนนักเรียนเนี่ย
โอ้
ใครขโมยก็บาปติดตัวเขา
ว้าว ว้าว
คนให้อาหารทุกวันแล้วจะมาขโมย
เฮ้ย ทำไมมันไม่กินอัน เดียวเนี่ย ทำไมมัน
ตัวที่มันมาเคยมาเนี่ยมันจะมากิน ตัวที่บ่เคยมาเนี่ยมันบ่เข้ามาแล้วอยู่ที่หมู่สาม
บรรยากาศรอบๆอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำนิวซีแลนด์นะคะ
มันมีเยอะ
ปลาตัวใหญ่เลย
อย่าไปขึ้นมันตก
เอาคลิปนี้ สายน้ำ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปเรามาดูปลา อาจจะซูมให้ดูปลาตัวใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สายน้ำวารีสายน้ำ
เว้ย
Channel ด้วยนะคะ
โอ้ย
นานๆจะมีโอกาสได้ลงสักคลิปหนึ่ง
เข้าไปไม่ได้ เฮ้ย ตัวใหญ่เท่ากันโอ้ย
เนื่องด้วยโทรศัพท์ไม่ด
ตกปลาอันใหญ่ให้น้ำดูนะ
ี วันดีคืนดีโทรศัพท์ก็น็อกนะคะก็เลย
ให้น้ำดูตกปลาใหญ่ ให้น้ำดู
ไม่ได้ทำคลิปนะคะ
โอ้ย บันไดอยู่นี่ โอ้น้ำไม่อยากขึ้นตรงนี้อ่ะ
คลิปนี้ขอ กล่าวคำว่า
บันไดอยู่นี่
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พอแล้ วนะ